ร้อนไหม ร้อนแดดไหมลูก ดูสิพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ให้อาหารปลาแบบเม็ด อ่ะตักเลยลูก ว้าวปลาดุกเยอะมาก มีปลาตะเพียนด้วยเห็นไหม เออชอบปลาไหม ดูเด็กร้อนแดด อาหารปลาสีๆก็ชอบให้ทุกวันเลย เด้ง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  เป็นไรอะเดินแบบนั้นอะ เอาเหรอ มาไหมปลามาไหมนะ หย่อนไปแค่อันเดียวปลาก็มาแล้ว ว้าวตรงนี้ปลาตะเพียนเยอะมาก